การไม่ยึดติดมากเกินไปเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเมื่อเรายึดติดกับบางสิ่งมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นคนสถานการณ์หรือความคาดหวังมันอาจกลายเป็นต้นเหตุของความทุกข์ได้ แนวทางในการลดความยึดติดและลดทุกข์ หนึ่ง เข้าใจธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไม่เที่ยงไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปเมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ใจก็จะเป็นอิสระมากขึ้น สอง ฝึกอยู่กับปัจจุบันอย่าหมกมุ่นกับอดีตหรือกังวลกับอนาคตจนเกินไปให้ใส่ใจกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน สาม ฝึกปล่อยวางบางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไม่จำเป็นต้องไปฝืนฝึกปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามทางของมัน สี่ อย่าผูกค่ากับสิ่งของหรือสถานะทรัพย์สินชื่อเสียงหรือความสำเร็จภายนอกล้วนเป็นสิ่งสมมติถ้าเรายึดติดกับมันมากไปใจก็จะเป็นทุกข์ ห้า มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีในตอนนี้การรู้สึกขอบคุณและพอใจกับสิ่งที่มีจะช่วยลดความทุกข์ที่เกิดจากความอยากได้สิ่งที่ไม่มี การใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลไม่ยึดติดแต่ก็ไม่ละเลยสิ่งสำคัญจะช่วยให้เรามีความสุขที่แท้จริงและเป็นอิสระจากความทุกข์มากขึ้น สังขารไม่เที่ยงเป็นหลักธรรมสำคัญในพุทธศาสนาซึ่งหมายถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร ความหมายของสังขารไม่เที่ยง สังขารหมายถึงสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นร่างกายความคิดอารมณ์หรือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ไม่เที่ยงหมายถึงไม่มีอะไรแน่นอนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตัวอย่างของสังขารที่ไม่เที่ยง หนึ่ง ร่างกายของเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาไม่มีใครสามารถหยุดยั้งความเสื่อมไปของร่างกายได้ สอง อารมณ์และความรู้สึกความสุขความทุกข์โกรธดีใจเศร้าล้วนเปลี่ยนแปลงเสมอ สาม สถานะทางสังคมและทรัพย์สินความสำเร็จความล้มเหลวทรัพย์สมบัติล้วนเกิดขึ้นและดับไป สี่ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไม่มีใครอยู่กับเราตลอดไปทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง ข้อคิดจากสังขารไม่เที่ยง อย่ายึดติดกับสิ่งใดมากเกินไปเพราะทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลง ใช้ชีวิตด้วยสติและปัจจุบันขณะทำดีต่อกันก่อนที่จะสายเกินไป เมื่อเจอความทุกข์ให้เตือนตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ฝึกปล่อยวางและเข้าใจความจริงของชีวิต การตระหนักว่าสังขารไม่เที่ยงจะช่วยให้เราลดความยึดติดและมีชีวิตที่เป็นอิสระจากความทุกข์มากขึ้น